นี่นะครับ เอาติดนะครับหล่อๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะครับ สภาพกริบมากนะครับผมตัวนี้นะ ด่วนๆเลยนะครับ เขา เพิ่งทำเก็บงานใหม่หมดนะครับให้ลูกค้า นะครับล้อเลอะสวยๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับผม เอาให้ลงก่อนเลยนะครับสงกรานต์นี้นะครับจัดให้ก่อนเลยนะครับ ข้างนี้นะครับต้องขออภัยนะข้างนี้นะครับติดต้นไม้แต่บอกเลยว่าสวยแน่นอนครับ สีสวยทั้งคันนะครับผมตัวนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้ ให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ สวยมากๆเทาดำหล่อมากๆนะครับตัวนี้ ใครที่หาอยู่นะครับรีบเลยนะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสีทั้งคันสวยมากนะครับทั้งคันเลย นะครับล้อแม็กสวยมากนะครับผม แม็ก16นะตัวนี้นะครับสปอยเลอร์ครบนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ สวยจริงๆครับปี 2005 นะครับใครที่หาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนข้างนี้ขออภัย FC สมาชิกทุกท่านนะครับ ติดต้นไม้แต่บอกเลยว่าฝั่งนี้นะครับสวยมากนะครับไม่มีลงไม่มีรอยไม่มีบุบนะครับ อัพให้ลงก่อนเลยนะครับ ใหม่ๆด่วนๆเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม ยังไม่มีเจ้าของครับ นี่ครับ สภาพนี้นะครับบอกเลยนะครับ ถ้าไม่สวยนี่ผมบอกเลยนะครับว่าต้องป้ายแดงเท่านั้นนะ ถ้ารถสภาพนี้บอกไม่สวยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ครับภายในนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับเบาะหนังนะครับสวยๆเลยนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวให้ชมกันหน่อยนะครับ คอนโซลสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับพวงมาลัยยังสวยๆใหม่ๆเลยนะครับกริบเลยนะครับผม เนี่ยครับไม่มีแตกหักนะครับคอนโซลสวยมากๆนะครับ วิทยุเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับเกียร์ออโต้นะครับผม เนี่ยครับช่องแอร์ช่องเออสวยหมดนะครับไม่มีแตกหักนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันก่อนนะครับผม เนี่ยครับแผงประตูสวยหมดนะครับเบาะนี่บอกเลยว่า สภาพนะครับสวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูกันจะๆก่อนนะครับเบาะนะครับ เบาะหนังฟูๆแน่นๆนะครับที่พักเท้า ที่พักแขนนะครับเท้าแขนนะครับอยู่ครบหมดเลยครับตัวนี้นะ เนี่ยครับเบาะ เดี๋ยวให้ชมมันก่อนนะครับ สภาพ บอกเลยว่า สวยจับใจนะครับผมบอกเลยนะครับ ใครที่หารถใช้งานอยู่ผมบอกเลยคันนี้นะครับเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่านะครับน่าเลือกน่าเอารถไปใช้นะ บอกเลยนะครับผม นี่ครับคอนโซลสวยมากๆนะครับไม่มีแตกหักนะครับไม่มีเจาะไม่มีติดกาวไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับใสๆเลยนะครับลายหนังลายอะไรอยู่ครบสวยมากๆนะครับ ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูข้างหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ แผงประตูสวยๆเลยครับ เบาะหนังนะครับ สีสวยๆเลยนะครับไม่มีขาดนะครับไม่มีแตกหักนะครับ สวยมากๆเบาะหนังแท้นะครับ นี่ครับให้ดูก่อนนะครับ สวยจริงๆครับ หนังนี่สวยเลยนะครับผม นี่ครับ ให้ชมกันก่อนนะครับ นี่ครับ สภาพนี้บอกเลยนะครับหายากมากนะครับที่จะได้สวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ครับข้างบนนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูนะครับ ห้องเครื่องกันนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ชมกันหน่อยครับ คานหน้าใสๆเลยนะครับผมบอกเลยนะครับ นี่ครับเพจอยู่ครบสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับเบ้าชงเบ้าโช้คเดิมหมดนะตัวนี้ครับเดี๋ยวให้ชมกันก่อนนะครับ เนี่ยครับ 2005 แท้นะครับป้ายเพจอยู่ครบนะตัวนี้นะครับมอกอยู่ครบนะครับเบ้าโช้คนี่สวยเลยนะครับ ไม่มีนะครับรอยเลยอะไรทั้งนั้นครับแก้มเครื่องข้างสวยหมดนะครับไม่เคยถอดนะครับแก้มข้างสวยมากๆน็อตไม่ขยับนะ ตัวนี้นะครับคานเคินสวยมากๆเครื่องสวยๆเลยครับไม่มีเยิ้มนะบอกเลยนะครับเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับผม เครื่องใสๆสะอาดๆเลยนะครับอาจจะมีฝุ่นเกาะนิดหน่อยนะครับเพราะว่าไม่นิยมล้างห้องเครื่องให้ลูกค้าเพราะลูกค้า บอกเลยลูกค้าถ้าซื้อไปอยากให้ลูกค้าไปล้างเองดีกว่านะครับเพราะว่า ทางเราไม่ค่อยอยากล้างห้องเครื่องให้นะครับอาจจะเก็บให้ความเนี่ยครับบอกเลยสวยๆเลยนะครับเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ นี่ครับ ท้ายสะอาดโล่งๆเลยนะครับผมบอกเลย เดิมจริงๆครับ นี่ครับดูได้เลยนะครับ สภาพนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผม ภายในกว้างขวางแน่นอนครับสะอาดสะอาดเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ นะครับ ดูด้านท้ายนะครับ ว่าเคยแก๊สไม่แก๊สนะครับ ผมบอกเลย ท้ายนี่สวยเหมือนทุกคัน เนี่ยครับ รถนะครับ ทุกคันไม่เคยแก๊สนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ให้ดูจะๆไปเลยนะครับ ว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับ เดิมทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยครับ แม่แรงอยู่ครบนะครับล้อลงอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ สวยจริงๆ บอกเลยนะครับ ว่าสภาพนี้หายากแล้วนะครับ ที่จะได้รถเดิมๆบ้านๆอย่างนี้ไปนะครับ มีไม่บ่อยแน่นอนครับ แต่เรามีแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาดูภายในสตาร์ทกันดูก่อนนะครับรถนะครับ นี่ครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับนี่ ขออนุญาตนะครับ ปิดวิทยุก่อนนะครับ วิทยุใช้งานได้ครบหมดนะแอร์เย็นมากๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสียงแอร์ลงหน่อยนะครับ รถคันนี้นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกข้างนะครับ นี่ครับ ขึ้นลงครบหมดนะครับ นี่ครับ หน้าหลังฝั่งขวานะครับ เนี่ยครับ ขึ้นลงครบหมดนะครับ นี่ขึ้นลงครบหมดนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับนี่ครับ ด้าน ซ้ายขวาใช้งานได้ครบหมดนะครับ ผมบอกเลยว่ารถเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับ อุปกรณ์สมบูรณ์หมดนะครับ กระจกข้างไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เป็นกล้องนะครับ กล้องบันทึกเดินหน้า กล้องหน้านะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ไฟติดครบหมดนะครับ เนี่ยครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับ ช่องแอร์สวยมากนะครับ คอนโซลนี่บอกเลยสวยจริงๆครับ สวยกิ๊บเลยไม่มีแตกหักไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แผงช่องกลางเนี่ยสวยมากๆนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันนะครับ เนี่ย เกียร์ออโต้นะครับ ปัญหาเดินถอยหลังนะครับ เนี่ยครับ เราเข้าปุ๊บนะครับ ไม่ต้องรอร้อนนะครับ เพราะเกียร์สมบูรณ์มากนะครับ เข้าปุ๊บถอยหลังได้เลยเนี่ยครับ เดินหน้าไปได้เลยนะครับ อัตราเร่งรถดีมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ เดี๋ยวผมไปลองขับให้ดูนะครับ โอเคครับ ถอยหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ไปครับเราลองขับดูเนี่ย เร่งนิดเดียวนะครับ รถวิ่งดีมากนะครับ ตัวนี้นะ ถือว่าขับดีมากๆนะครับ ช่วงล่างนะครับ อาจจะมีนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานอยู่แล้วผมแต่ว่าโดยรวมผมว่ารถสมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับ ผมบอกนะครับ ว่าถ้าเกิดใครอยากได้แบบใช้ยาวๆอาจจะต้องไปเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะตัวนี้ผมว่า เอาไปทำใหม่ก็จะได้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวลองเลี้ยวขวานะครับ ผมบอกเลยเลี้ยวขวาสุดนะครับ ไม่มีดังนะครับ ผมซ้ายขวาไม่มีดังนะครับ อัตราเร่งดีมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ขับดี อัตราเร่งดีมาก ขับทางไกลสบายเลยเพราะรถคันนี้นะครับ ผมเดินทางไกลนะครับ มา 150 กิโลนะครับ รวดเดียว ถึงบ้าน ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ มาได้เลยครับ ใครที่หารถอยู่นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเรายังไงไปเจอกันสรุปท้ายคลิปอีกที โอเคครับ โอเคครับก็นะครับให้ สมาชิก FC ทุกท่านนะครับได้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ารถสภาพนะครับเป็นยังไงโดยรอบภายในอะไรเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาแจ้งรายละเอียดกันนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถ Corolla Altis นะครับหน้าโฉม Minor Change แล้วนะครับผมเป็นรถปี 2005 นะครับผมตัวนี้นะเป็นออโต้ 1.6e นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยมากๆ เป็นรถนะครับน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับบอกเลยนะครับว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับรถคันนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับดีนะครับเครื่องเกียร์ดีมากนะครับไม่เคย ต้องให้รอนะครับรอร้อนนี่ไม่มีแน่นอนเข้าปุ๊บไปได้ปั๊บเลยครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ สมบูรณ์มากๆระบบเกียร์นะครับผม รถคันนี้นะครับภาษีนะครับต่อให้เรียบร้อยเป็นปี 68 นะครับผมตัวนี้นะปี 68 ย้ำนะครับเอกสารชุดโอนครบหมดทุกอย่างนะครับรถคันนี้นะครับใครที่เอาไปนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะภายในนี่สวยมากสีนี่บอกเลยนะครับเกือบ 100% นะครับมีตีให้ 90 ขึ้นแน่นอนครับภายในนี่เกือบเต็มร้อยเหมือนกันนะครับสภาพเบาะหนังนี่สวยมากๆนะครับผมบอกเลย รถคันนี้นะครับเดินทางไกลได้สบายๆเลยนะครับคันนี้นะครับ เปิดราคานะครับไว้แค่ 150,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ 150,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถปี 2005 Minor Change นะเรียบร้อยนะครับผมรถคันนี้นะครับวิ่งแค่ 290,000 โลนะครับเป็นถือว่าไมล์เนี่ยน้อยมากนะครับกับอายุรถแล้วนะครับถือว่าสมบูรณ์วิ่งน้อยมากๆนะครับเจ้าของนะครับแค่30,000นะครับ เอกสารเล่มนะครับเป็นเล่มเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนเล่มไม่เคยต่อไม่เคยแจ้งหายไม่เคย แจ้งเล่มเต็มนะครับตัวนี้เล่มเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถสภาพนี้ประวัติอย่างนี้นะครับหายากมากๆนะครับ 150,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถคันนี้นะครับ อยู่สมุทรปราการเทพรักษ์นะถ้าใครสนใจนะครับ 0800733492 นะครับเบอร์โทรนะครับอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะครับเบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์ผมโดยตรงโทรมาได้เลย24 ชั่วโมงนะครับ ใครไม่สามารถมาดูรถได้นะครับเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับรอรับรถที่หน้าบ้านได้เลยนะครับเรามีบริการทีมงานจัดส่งให้อยู่แล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ Corolla Altis 1.6e นะครับปี 2005 แท้หน้า Minor Change นะครับผมสีเนี่ยยิ่งสีเทาดำนี่หายากมากๆนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับยังไม่มีเจ้าของรีบจับจองได้เลยบอกเลยนะครับคันนี้สวยจริงๆครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
난.